มูลเป็นยังไงกันบ้าง บอกนิดนึงนะครับว่า วันนี้ที่ประชุมครม.เนี่ยหลายหน่วยงานโดยเฉพาะคลังเนี่ยก็เอาเรื่องของการเยียวยาเนี่ยเข้าไปที่ประชุมครม.จริงๆครับ วันนี้มีสองรอบนะครับรอบเช้ามีท่านนายก คุยกับครม.ผ่านเอ่อผ่าน conference หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะแล้วก็รอบบ่ายฮะรอบบ่ายเนี่ยเป็นการคุยกับทีมเศรษฐกิจนะครับ ท่านรองนายกสุพัฒนพงษ์ท่านรัฐมนตรีคลังแล้วก็หลายๆฝ่ายสภาพัฒน์ทททคุยกันหลายเรื่องเดี๋ยววันนี้เราคุยกันขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ สามหมื่นห้า สามหมื่น กว่าคนแล้วนะฮะขอบคุณมากนะครับสิ่งหนึ่งวันนี้เราสรุปให้ให้กับทุกๆท่านฟังก่อนนะสวัสดีครับทุกคนเรื่องของโครงการเราชนะ วันนี้ที่บอกว่าเราชนะเนี่ยหัวใจสำคัญคืออะไร หัวใจสำคัญของเราชนะวันนี้ก็คือ เขาขยายให้เพิ่มครับขยายการใช้จ่ายนะขยายการใช้จ่ายจากเดิมคุณจะใช้จ่ายจนถึงสิ้นเดือน คือสามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี่เดือนเมษายนนะ คือเดือนหน้าสิ้นเดือนหน้าเนี่ย หมดโครงการเราชนะแล้ววันนี้ที่ประชุมครม.ต่อขยายให้อีกหนึ่งเดือนหมดสามสิบมิถุนายนคำว่าต่อของเขาคืออะไรคำว่าต่อของเขาก็คือว่าขยายให้ทุกๆคนไปใช้ไปจ่ายได้ บางคนบอกฉันหมดตั้งแต่เดือนแรกๆที่ฉันได้แล้วเดือนละพัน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 จนครบ เจ็ดพัน เนี่ยฉันฉันหมดไปแล้ว ฉันอยากรู้ว่าฉันจะได้เพิ่มไหมคำตอบคือในส่วนของคนที่ได้แล้วไม่ได้ได้เพิ่มนะครับ คนที่ได้แล้วไม่ได้ได้เพิ่มนะครับหลายคนโอ้โหตกใจฉันจะได้เพิ่มอีก เจ็ดพัน ไม่ใช่ครับ คุณได้แล้วแต่ครม.แค่ขยายให้คุณได้ไปใช้จ่ายเพิ่มเติม บางคนบอกว่าอ้าวแล้วทำไมต้องขยายเพิ่มเติม สถานการณ์โควิดระลอกใหม่เนี่ยครับบางคนก็ไม่กล้าเดินทางออกจากบ้านบางคนก็อุ๊ยฉันเดินทางลำบากกว่าจะไปร้านที่เขารวมโครงการเราชนะได้เนี่ยกลัวคนเยอะเดี๋ยวเมษาพฤษภาเนี่ยยังไม่ทันได้ใช้เงินบางคนเพิ่งจะได้เงิน ก้อน เจ็ดพัน มาเองยังไม่ทันได้ใช้จ่ายเลยวันนี้หัวใจสำคัญคือเขาก็เลยขยายให้ไงครับจากพฤษภาคมไปจนถึงมิถุนายนไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องลงทะเบียนอีกนะครับ เราชนะไม่มีลงทะเบียนแล้วนะครับทุกคนโปรดทำความเข้าใจนะครับวันนี้ผมบอกนิดนึงขออนุญาตบอกวันนะฮะยี่สิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ยี่สิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่สาเหตุที่บอกแบบนี้เพราะอะไรเพราะว่าเดี๋ยวคนเอาคลิปไปตัดต่อ แล้วเดี๋ยวจะมาแบบเอ๊ะทำไมคุณหนุ่มเอาของเก่ามาลงหรือของใหม่มาลงนะฮะวันนี้นะครับ ยี่สิบเมษายนสองพันห้า ร้อย หกสิบสี่ นะครับนี่ฮะ เวลาไปแชร์เวลาไปตัดกันจะได้เข้าใจถูกต้องนะครับสำหรับที่ประชุมครม.วันนี้นะฮะ เขาไม่ได้ให้คุณเพิ่ม ชัดเจนนะครับ ห้าหมื่น กว่าคนที่ดูอยู่เขาไม่ได้ให้คุณเพิ่มนะครับเขาแค่ขยายระยะเวลาให้คุณได้ใช้จ่ายเท่านั้นเอง แล้วหลายคนบอกเอ้าแล้วทำไมวันนี้มันมีตัวเลขสองล้านสี่เกิดขึ้นมา จำกันได้ไหมครม.แรกๆอนุมัติให้ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านคนได้รับการช่วยเหลือ จำได้ไหม สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านคนได้รับการช่วยเหลือผลปรากฏว่าช่วยกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองกลุ่มที่สามและกลุ่มที่สี่ กลุ่มที่สี่เนี่ยเป็นกลุ่มที่ ผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงสูงอายุไม่สามารถเดินทางหรือว่า ไม่มีโทรศัพท์มือถือลงทะเบียนลำบากก็ให้ไปตามหน่วยงานต่างๆหรือว่าตามธนาคารกรุงไทยหรือว่าในหน่วยต่างๆให้คุณได้ลงทะเบียนจำได้ไหม แล้วกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่ มันค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆไงครับมันค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนอกจากนี้มีตัวเลขคนที่กดทบทวนสิทธิ์แล้วสิทธิ์เพิ่งจะได้รับการทบทวนเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็เลยเพิ่มมาอีกสองล้านกว่าคนไงครับ มันเลยเพิ่มมาอีกสวัสดีทุกๆคนครับมันเลยเพิ่มมาอีกสองล้านกว่าคนมิฉะนั้นแล้วไม่ได้มีการลงทะเบียนเราชนะเพิ่มนะครับบางคนบอกอุ๊ยวันนี้ฉันได้ยินตัวเลขว่าจะให้เพิ่มสองล้านสี่แสนกว่าคน ใช่ครับ ไม่ได้ให้เพิ่มให้เพิ่มสองล้านสี่แสนกว่าคนแต่เป็นสองล้านสี่แสนกว่าคนที่ได้ลงทะเบียนได้ไปสมัครเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ถูกต้องครับหลายคนเข้าใจแล้วว่าหมดแล้วค่ะของฉันหมดแล้วของผมหมดแล้วของลุงหมดแล้วของป้าหมดแล้วใครใช้ เจ็ดพัน ไปแล้วก็คือหมดนะครับ สำหรับมติครม.วันที่ยี่สิบเมษายนนี้ทุกคนมาหมดเลยหมดแล้วค่ะหมดแล้วใช้หมดแล้วส่วนคนที่เพิ่งจะได้ ก็ขยายไปจนถึง สิ้นเดือนมิถุนายน โอเคไหมฮะเข้าใจตรงกันแล้วนะไม่มีการลงทะเบียนใหม่ ไม่มีการที่จะบอกอาคุณมาสมัครโครงการเราชนะใหม่หรือว่าเปิดกลุ่มใหม่มาสองล้านสี่แสนคนไม่ใช่นะครับ วันนี้ที่เขาบอกสองล้านสี่แสนคนคือคนที่ลงทะเบียนแล้วในกลุ่มสุดท้าย และกลุ่มที่ทบทวนสิทธิ์แล้วเพิ่งจะได้ นี่มันเป็นตัวเลขที่งอกมาฮะมันก็เลยกลายเป็นตัวเลขที่เขาจะช่วยก็คือสามสิบสามล้าน สามสิบสามจุดห้า ล้านคน ถูกไหมครับ ขออภัยโอเค สามสิบสามจุดห้า ล้าน สามสิบสามจุดห้า ล้าน ที่จะมาช่วยตรงนี้ถูกไหมฮะ ย้ำนะครับ ไม่ได้ให้เพิ่มนะในมติครม.วันที่ยี่สิบเมษายนสองพันห้าร้อยสิบสี่เนี่ยไม่ได้ให้เพิ่มนะครับเพียงแต่ขยายให้ ส่วนกลุ่มที่เพิ่มคือคนที่ลงแล้วเท่านั้น อ่ะโอเคทุกคนเข้าใจตรงกันนะทุกคนเข้าใจตรงกันนะครับเดี๋ยววันนี้ทุกคนไปดีใจเฮ้ยฉันจะได้ลงทะเบียนเราชนะใหม่ยังครับสำหรับมติครม.วันนี้ยังครับ อ่ะหลายคนถูกครับหมดแล้วนะหมดแล้ว เอาใช้หมดแล้วนะฮะบางคนใช้หมดแล้วก็ไม่เป็นไรครับรอลุ้นมาตรการโครงการอื่นๆต่อที่จะมีกลางปีนะครับส่วนคนที่เพิ่งจะได้หรือคนที่ทบทวนสิทธิ์แล้วฉันหวังว่าฉันจะได้หรือเปล่ารอดูฮะกดเข้าไปดูนะครับ ใน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม นะฮะกดเข้าไปดูบ่อยๆนะฮะเผื่อคุณทบทวนสิทธิ์แล้วไม่ได้แล้วเขาให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบใหม่แล้วผลปรากฏว่าคุณได้สิทธิ์คุณจะได้รู้เรื่องนะครับขอบคุณ ห้าหมื่น กว่าคนที่ติดตามอยู่ตอนนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยบางคนบอกหมดแล้วไม่เป็นไรครับ รอโครงการใหม่ฮะรอโครงการใหม่นะครับรอโครงการใหม่ พูดมานานมาก พูดมานานมากหลายคนสงสัยแมสนะฮะหลายคนสงสัยแมสปกติแล้วเนี่ยถ้าผมอยู่กับเพื่อนๆผมจะต้องใส่แมสก่อน นี่ฮะแต่แมสอนุวัฒน์นี่ค่อนข้างจะ เลอะนิดนึงนะฮะแมสทุกคนเป็นไหมคือบางทีมันใส่ทั้งวันฮะ เยียวยาอย่างอื่นช่วยหรือเปล่ารอรอดูตอนกลางปีครับจะมีมาตรการอื่นๆออกมานะครับแต่สำหรับมติครม.วันนี้เป็นแบบนี้ฮะ คือแค่ขยายครับแล้วก็ให้เพิ่มสำหรับคนที่ถูกตัดสิทธิ์ไปก่อนและทบทวนสิทธิ์รวมทั้งคนที่เป็นผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงหรือกลุ่มพิเศษนะครับซึ่ง ได้ลงทะเบียนไปแล้วเงินยังไม่ได้นี่คือสองล้านสี่ที่บอกไปนะฮะ แมสแมสเยินไหมวันนี้ใครที่ใส่ใส่แมสเยอะๆลองดมไหมจะบอกนิดนึงนะฮะ วันนี้ใครที่ใส่แมสมัน เป็นเหมือนผมไหมเวลาดมแล้วมันรู้สึกว่าโอ้โหแบคทีเรียมันเยอะมาก แบคทีเรียเยอะมากนะครับมันมีวิธีป้องกันแบคทีเรียนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะแจกให้ทุกคนด้วยนะครับนี่ฮะแนะนำนี่ฮะ Darlie Double Action นะครับ ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับถ้าใครลองไปใช้เนี่ยเขาบอกเลยนะฮะมันจะมีมิ้นท์แล้วมิ้นท์เนี่ยมันจะหอมแล้วมันจะสดชื่นมากเพราะว่ามิ้นท์สกัด หนึ่งหยดเนี่ยเขาบอกว่าสกัดมาจากใบมิ้นท์ฮะหนึ่งร้อยสี่สิบกรัมด้วยกัน ลองไปใช้ดูครับ Darlie Double Action นะครับทรงพลังยิ่งกว่ามิ้นท์ทั่วไปนะครับใช้แล้วปากคุณจะหอมนะฮะแล้ววันนี้ขอบคุณ Darlie Double Action เพราะวันนี้ผมจะแจก ยาสีฟันให้กับคุณไม่ได้แจกแค่หลอดเดียวไม่เป็นไรครับเราชนะคุณใช้หมดแล้วแต่ผมแจก Darlie Double Action ให้สิบท่าน แจกให้สิบท่านเลยนะฮะแจก แจกให้สิบท่าน ผมว่าประมาณสักเมษาเนี่ยจะรู้ความชัดเจนแล้วนะครับสำหรับคนละครึ่งเฟสสามกับเราเที่ยวด้วยกันว่าตกลงแล้วเนี่ยหนึ่ง คนเก่ามีโอกาสสูงที่จะได้ครับบอกเลยฮะคนเก่าเฟสหนึ่งเฟสสองที่ลงไปแล้วเนี่ยมีโอกาสสูงที่จะได้ และคนที่ รอเฟสสาม คนที่รอเฟสสามจะได้เท่าไหร่แล้ววงเงินในการกระตุ้นเศรษฐกิจสำหรับคนละครึ่งเฟสสามได้เท่าไหร่ เอ่อผมว่าเมษายนเนี่ยชัดเจนครับ ทุกคนเมษายนเนี่ยจะชัดเจน ลงทะเบียนอาจจะเป็นพฤษภา และมิถุนาคุณได้ใช้ครับ มิถุนาคุณได้ใช้ รวมกับโครงการอื่นๆที่จะเป็นเฟสต่อไปสำหรับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลนะฮะ วันนี้เนี่ยนายกคุยคุยเรื่องถึงเรื่องอะไรเรื่องของการเปิดประเทศคุยเรื่องของของการท่องเที่ยวด้วยเพราะจำกันได้ไหมหนึ่งกรกฎาคม หนึ่งกรกฎาคมเราต้องเปิดภูเก็ตเป็นภูเก็ตโมเดลไงครับภูเก็ตโมเดลให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยที่ฉีดวัคซีนแล้วครบสองโดสตรวจแล้วไม่มีโควิดบินมา เที่ยวที่ภูเก็ตได้ ทีนี้วันนี้ก็ต้องคุยกันว่าททท.ว่าอย่างไงพร้อมหรือเปล่าโควิดระลอกใหม่ตอนนี้รับมือไหวไหมอะไรยังไงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเราเที่ยวด้วยกันเรื่องของเอ่อ คนละครึ่ง จะออกมาในรูปแบบไหน ถูกไหมฮะเมษานี้จะมีความชัดเจนนะครับพฤษภา ก็ จะมีโอกาสได้ลงทะเบียนและมิถุนาคุณได้ใช้นะครับ ส่วนหลายคนถามว่าเอ๊ะจะมีมาตรการอื่นไหม มาตรการอื่นๆเช่นมันจะมีเอ่อเราชนะจะเพิ่มให้หรือเปล่า ก่อนหน้านี้บอกแล้วนะ มติครม.ยี่สิบเมษายนไม่ได้เพิ่มให้นะฮะไม่ได้เพิ่มให้แค่ขยายให้ สำหรับคนใหม่นะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะไปคุยกับสภาพัฒน์สภาพัฒน์บอกว่าเงินเราเหลืออยู่เท่าไหร่ เงินจริงๆก็เหลือเหลือฮะแต่ว่าถ้านำไปใช้กระตุ้นอย่างอื่น ก็ต้องว่ากันอีกทีหนึ่งถูกไหมฮะ เอ่อวันนี้มีการคุยกันคนละครึ่งเฟสสาม เราเที่ยวด้วยกัน เราผูกพัน สำหรับข้าราชการ ที่รายได้น้อยจำได้ไหมก่อนหน้านี้มีแนวคิดว่าเราผูกพันสำหรับข้าราชการรายได้น้อยมสามสิบสามเรารักกันเราชนะ เดี๋ยวเมษายนนี้ปลายเมษาจะมีความชัดเจนต้นพฤษภา ก็น่าจะรู้แล้วล่ะครับว่าไอโครงการเหล่านี้มันจะย้อนกลับคืนมาเท่าไหร่วันนี้ที่ผมไม่สามารถบอกความชัดเจนได้หรือว่าที่ประชุมไม่สามารถบอกความชัดเจนได้เนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่าเนื่องจากว่านะเนื่องจากว่า คือเขาต้องไปคุยก่อนสภาพัฒน์เหลือเงินเท่าไหร่วันนี้ตัวเลขมาอยู่ที่ประมาณ สามแสนล้านที่เหลืออยู่ สามแสนล้านนี่จะไปทำอะไรกระตุ้นเศรษฐกิจตรงไหนบ้างจะเอาไปทำอะไรทำเรื่องการท่องเที่ยวฟื้นฟูอะไรยังไงหรือออกมาตรการยังไงที่จะช่วยเหลือทุกคนได้ ถูกไหมฮะมิฉะนั้นแล้ววันนี้เนี่ย มีรายละเอียดความคืบหน้าแล้วกันผมใช้ความคืบหน้านะ ผมใช้ความคืบหน้าถูกไหมฮะ ออกข้อความทุกคนยังมาช้าอยู่ขอบคุณ สามหมื่น สี่หมื่น คนที่วันนี้เข้ามาดูผมนะฮะ สรุปสั้นๆก่อนที่เราจะแจก Darlie Double Action นะฮะ ก่อนที่เราจะแจก Darlie Double Action นะฮะอ่ะทุกคนถ้าใครพร้อมจะรับ Darlie Double Action บอกนะครับกดหนึ่งฮะ กดหนึ่งวันนี้ผมแจกสิบท่านนะครับท่านละสองหลอดฮะเดี๋ยวผมจัดส่งให้ไม่เกินสิบสี่วันนะฮะให้กดหนึ่งมานะฮะ ในระหว่างที่รอทุกคนกดหนึ่งนะฮะเพราะว่าเน็ตแต่ละบ้านไม่เท่ากันเน็ตแต่ละคนไม่เหมือนกันนะฮะ เอาอย่างนี้นะครับผมสรุปให้ว่าวันนี้เราชนะ ทุกคนที่หมดแล้ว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 เนี่ยเราชนะแค่ขยายแต่ไม่ได้เปิดรับสมัครใหม่โอเคไหมครับแค่ขยายแต่ไม่ได้เปิดรับสมัครใหม่สองล้านสี่ก็คือคนเดิมที่ทบทวนสิทธิ์และกลุ่มคนบุคคลพิเศษที่ยังไม่ได้เงินก็ไปพิจารณาแล้วก็จะให้เงิน เจ็ดพัน ถึงมีการขยายไปจนถึงมิถุนายนนะครับ ส่วน คนละครึ่งเฟสสามเราเที่ยวด้วยกันเริ่มมิถุนายนนะครับสมงสมัครจะอยู่พฤษภาคมครับอ้าวพี่ตุ๊ก โอเคพี่ตุ๊กกดหนึ่งแล้วอยากได้ ดาลี่ Double Action <laughs> เขาผมอย่าว่านะอันนี้พูดตรงๆนะผมก็หน้าด้านไปขอเขานะ หน้าด้านไปขอเลยอ่ะบอกว่าสำหรับลูกเพจอนุวัติจัดให้อ่ะถ้าผมได้สมมุติว่าเขาส่งดาลี่ Double Action มาให้ผมใช้ ลูกเพจผมก็ต้องมีโอกาสได้ใช้ ก็เลยขอมาให้เขาก็ใจดีฮะดาลี่ Double Action เขาก็ใจดีเขาก็ให้ผมนะฮะมิฉะนั้นแล้ววันนี้ผมแจกให้ผู้โชคดีสิบคนครับสิบคนคนละสองหลอดนะครับสำหรับดาลี่ Double Action กดหนึ่งฮะกดหนึ่งครับทุกคนพร้อมกดหนึ่งนะฮะ ทีมงานของเราพร้อมแคปหน้าจอนะฮะพร้อมแคปหน้าจอนะฮะ เราจะแคปหน้าจอนะครับวิธีการก็คือวิธีการก็คือให้คุณเขียนว่า Darlie Double Action ชื่อที่อยู่เบอร์โทรครับ Darlie Double Action ชื่อที่อยู่เบอร์โทรครับสิบท่านเลยครับให้ง่ายๆครับ Darlie Double Action เขียนเลยครับ เขาอุตส่าห์ให้เราแล้วฮะเรา ผมก็พูดตรงๆแบบนี้แหละเขาอุตส่าห์เราอุตส่าห์ขอเขาแล้วอ่ะ สามหมื่นสี่หมื่นคนนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ผมอยากให้ฮะส่วนแมสนะครับผมแจกไปให้สามสิบท่านแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเอาไปส่งให้แล้วนะครับ มาเลยครับเขียนง่ายๆครับ Darlie Double Action ชื่อ ที่อยู่เบอร์โทรครับสิบท่านครับ เน็ตมันอาจจะช้านิดนึงนะครับ ผมพยายามจะหาวิธีแจกให้มันแบบได้ทั่วถึงนะครับบางคนบอกเน็ตช้ากว่าคุณอนุวัฒน์จะได้อ่านนะคนอื่นเขาชิงไปแล้วไม่เป็นไรครับผมจะแจกแจกบรรทุกอาทิตย์แบบนี้แหละครับมีอะไรมาแจกผมจะมาแจกให้นะฮะ ถ้าใครอยากกินมะม่วงจะให้ผมแจกมะม่วงก็ได้นะครับวันนี้ผมสอยมาเยอะมากที่บ้าน กดได้เลยฮะ Darlie Double Action ชื่อที่อยู่เบอร์โทรครับสิบท่านฮะ มาเลยครับอย่าไปตอบใน inbox นะตอบในไลฟ์นะครับบางคนไปตอบใน inbox นะผมไปเห็นใน inbox อะผมก็สงสาร เอาตามที่ทุกคนนะฮะ Darlie Double Action ผมส่งให้ฟรีครับไม่เสียค่าใช้จ่ายฮะให้ลองไปใช้กันนะครับ ว่ากลิ่นหอมสดชื่นจริงหรือเปล่า กลิ่นสะอาดจริงไหม มาเลยครับ นี่ข้อความของผมมันยังขึ้นกดหนึ่งกดหนึ่งอยู่เลยอ่ะ มาเลยฮะ Darlie Double Action ชื่อที่อยู่เบอร์โทรครับยังรออยู่ฮะยังรออยู่ครับ หลายคนที่เพิ่งเข้ามากดไลค์กดแชร์ เออคุณบัวลอยครับคุณบัวลอย Darlie Double Action ชื่อที่อยู่เบอร์โทรด้วยครับคุณบัวลอยครับเขียนมาในนี้เลยครับ Darlie Double Action คุณบัวลอยครับหรือหลายๆคนนะฮะต้อง Darlie Double Action ชื่อที่อยู่เบอร์โทรผมจะได้แคปได้นะครับ มาไหมฮะมาแล้วครับคุณพลอยเหรอฮะคุณพลอยคุณพลอยคุณพลอย คุณพลอยคุณพลอยอ่ะคุณพลอยมาคนแรกนะครับคุณพลอยไหนขอกดดูคุณพลอยหน่อย อ้าวคุณพลอยไม่ขึ้นอ่ะคุณพลอย อ่าโอเค มาแล้วฮะคุณ